สวัสดีค่ะ ชื่อน้องบูนะคะ พบกันในการพุธสุดว้าวในช่วงของช็อปชิมชิลนั่นเองค่ะ รายการที่จะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปซอกแซกหาร้านอร่อยๆในย่านเมืองนนทบุรี แต่ว่านะคะในช่วงนี้เนี่ยหลาย ๆ ท่านนะคะไม่รู้ว่าจะไปไหนดีร้านไหนที่เด็ด ๆ ดัง ๆ ดี วันนี้ค่ะ เรามาอยู่กันที่ร้านแซ่บณบางกรวยกันแล้วนะคะ ซึ่งบอกได้เลยว่าร้านนี้นะคะ ไม่ต้องบอกว่าอยู่ที่ไหนนะคะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วเนาะไปบางโพคงไม่เจอใช่ปะอ่ะง่ายๆวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราตามกันไปเลยค่ะ โอ้โห บรรยากาศภายในร้านนะคะ เป็นห้องแอร์เย็นๆเลยค่ะ แล้วก็ตกแต่งร้านสวยมากๆนะคะ และที่นี่นะคะเขามีโต๊ะอาหารไว้รองรับลูกค้าได้อย่างลงตัวเลยค่ะ เหมาะมากเลยนะคะสำหรับใครที่อยากจะพาครอบครัวนะคะ มาทานอาหารที่นี่ รวมไปถึงนะคะไม่ว่าจะเป็นกับเพื่อนกับฝูงเนี่ยชวนมาที่นี่มาปาร์ตี้กันได้แบบแซ่บๆเลยค่ะ และที่นี่นะคะเขามีทั้งเมนูอาหารหลากหลายเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นเมนูส้มตำหรือว่าจะเป็นยำแซ่บๆ ไม่มีแต่เพียงแค่นี้นะคะ เมนูอาหารจานเดียวก็มีค่ะ หรือว่าจะเป็นเมนูอบนึ่งนะคะก็มีอีกด้วยนั่นเองค่ะ และที่สำคัญนะคะที่ร้านนี้นะคะเขาใช้วัตถุดิบสะอาดสดใหม่ปรุงสดตามจานต่อจานด้วยนะคะ ที่สำคัญเลยอยากจะได้รสชาติแบบไหนนะคะ บอกทางร้านได้เลยค่ะ และนอกจากนี้แล้วนะคะเขาก็ยังมีไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มเย็นๆ หรือว่าจะเป็นของหวานนะคะ อย่างไอศกรีมโบราณเนี่ยคุณก็สามารถนะคะเข้าไปเลือกกันได้เลยค่ะ โอ้โห อาหารมาถึงที่โต๊ะแล้วค่ะคุณผู้ชมคะ เยอะมากเลือกไม่ถูกเลยว่าจะกินอะไร ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวแนะนำกันก่อนเลยว่าเขามีเมนูอะไรกันบ้าง มาอย่างแรกเลยค่ะ เป็นต้มยำรวมมิตรทะเลน้ำข้นนี่แล้วก็จะมีเป็นยำหอยแครงปลาร้าโอ้โห เห็นสีแล้วแบบว่าน่ากินมากนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นคอหมูย่างค่ะนะคะ ทางด้านนี้ก็จะเป็น น้ำตกคอหมูย่าง โอ้โห เห็นแบบนี้แล้วเนี่ย ทั้งกลิ่นแบบนี้รสชาติจะขนาดไหนคะคุณขามาทางด้านนี้เลยค่ะ คอหมูทอด โอ้โห ใครที่ชอบนะคะ มันฟินๆแบบนี้ อดใจรอไว้ก่อนสักครู่หนึ่งนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะมาทางด้านนี้บ้างนะคะ ก็จะเป็นกุ้งแช่น้ำปลา อันนี้ก็จะมีเป็นตำกุ้งสดค่ะ และยังมีตำข้าวโพดไข่เค็มอีกด้วย โอ้ยเห็นแบบนี้แล้วนะคะ ท้องนี่ ร้องโคกคากเลยทีเดียวค่ะ มาถึงเมนู signature กันบ้างดีกว่านี่นะคะ นี่เห็นไหมคะทางด้านนี้เป็นยำแซลมอนนะคะปลาร้าโอ้โหนัวๆมากเลยค่ะ เห็นสีแล้วแบบว่า น้ำลายนี่สอเลยทีเดียวแล้วก็ที่สำคัญนะคะมาด้านนี้ก็จะเป็นปีกไก่ทอดนะคะแล้วก็มีลาบปลาหมึกโอ้โหเห็นแบบนี้เขาบอกว่าเหมือนยกทะเลมาที่ร้านกันเลยทีเดียวเนี่ยเห็นแบบนี้แล้วอยากจะกินกันแล้วสิ ไหวไหมคะไม่ไหวเรามาเริ่มทานกันเลยดีกว่าค่ะนี่ เดี๋ยวลงไปที่ signature ของร้านกันก่อนเลยดีกว่าค่ะไปที่ยำแซลมอนปลาร้าโอ้ รสชาติเขาจะเด็ดตัวยังไง โอ้โหนี่แซลมอนหรือแผ่นมาร์กปากคะเนี่ยชิ้นใหญ่มากเลย แม่จ๋า ยกนิ้วให้ก่อนเลย สดมากอ่ะแล้วก็รสชาติแบบเข้มข้นมากค่ะคุณผู้ชม มาที่นี่ต้องสั่งเลยนะเขาบอกว่า ชามเนี้ยลูกค้ามาสั่งทุกรายนะคะทุกโต๊ะต้องมี เดี๋ยวไปที่เมนูกุ้งกันบ้างดีกว่านะคะตอนนี้ก็จะมีเป็น กุ้งแช่น้ำปลา ตัวแบบใหญ่บิ๊กบึ้มมากค่ะนะคะดูที่จานเขาจัดกันมาแบบว่าคือสวยมากนะเขาแบบว่าเรียงกันมาเลยทีเดียว แบบเรียงแล้วดูสวยมากอะจัดจานที่สำคัญเนี่ยเขาบอกว่ากุ้งแช่น้ำปลาเนี่ยทานคู่กับผักไปมาค่ะ มีกะหล่ำนะคะกะหล่ำม่วงด้วยนะคะแล้วก็แบบเป็นผักที่แบบสดมากเลยทานคู่กันเนาะ 1 2 3 กุ้งสดมากค่ะคุณผู้ชม หวานมากคือกุ้งตัวใหญ่มากนะคะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยเขาก็ยังมีแบบ เป็นกระเทียมนะคะที่บอกให้เรามาแก้มด้วยแล้วก็จะมีเป็น พริกขี้หนูสดด้วยนั่นเองค่ะแล้วบอกน้ำยำของเขาเนี่ยที่บอกว่าแซ่บมากค่ะนะคะกลมกล่อมด้วยนะคะอย่างถ้าใครที่บอกว่าไม่ชอบเผ็ดจนเกินไป ก็สามารถบอกได้เลยกับทางร้านว่าเราชอบรสชาติไหนแบบนี้ได้เลยค่ะ ดูจากที่จานเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็น มะเขือเทศเอยหรืออะไรเอยเนี่ยดูสดมากนะคะที่สำคัญเลยใครอ่ะที่ชอบทานนะคะเป็นเมนูกุ้งแบบนี้เขามีให้เลือกมากมายเลยค่ะรวมไปถึงเนี่ยนะคะท่านไหนเนี่ยที่ อยากจะพาเพื่อนๆนะคะมาทานอาหารนะคะที่ร้านแซ่บณบางกรวยของเราเนี่ยนอกจากว่าจะมีเมนูตำหรือยำแบบนี้แล้วเมนูทอดอบนึ่งเขาก็มีนะคะก็สามารถนะคะเข้ามาดูเมนูอาหารที่นี่กันได้เลยค่ะ สำหรับท่านผู้ชมท่านไหนนะคะที่มีบัตร Toyota NONT Privilege Card แบบนี้นะคะคุณก็สามารถได้รับส่วนลดค่าอาหารถึง 10% เลยค่ะโอ้โหถือว่าคุ้มมากและยังไม่พอแค่นี้ค่ะสำหรับนะคะท่านไหนที่พาครอบครัวนะคะมาจัดเลี้ยงงานวันเกิดหรือว่าเป็นงานจัดเลี้ยงเนี่ยที่นี่คุณก็สามารถได้รับส่วนลดอีก 15% ไปอีกด้วยว้าวมากเลยค่ะและบอกเลยนะว่าเขาแถมเค้กให้ฟรีอีกหนึ่งด้วยจ้ะ เห็นแค่นี้แล้วนะคะสิทธิพิเศษเกินคุ้มแบบนี้นะคะกับบัตร ToyotaNONT Privilege Card ค่ะ เอาละค่ะก่อนจากกันในวันนี้นะคะบูก็ขอฝากเพจแซ่บณบางกรวยไว้ด้วยนะคะใครที่อยากจะมาซอกแซกหาอะไรทานแซ่บๆเด็ดๆแบบนี้ก็มากันได้เลยค่ะแล้ววันนี้บูก็ขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะพุธหน้าจะพาคุณผู้ชมนะคะไปชิมร้านไหนติดตามไว้ได้เลยค่ะกับรายการพุธสุดว้าวเอาละค่ะวันนี้นะคะขอตัวลากันแล้วค่ะบ๊ายบาย